หากเราทุกคนเห็นแก่ตัว มุ่งแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว สังคมย่อมพังทลาย แต่หากเราร่วมมือร่วมใจ ร่วมสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สังคมย่อมเจริญรุ่งเรือง
การเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม เปรียบเสมือนการจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แสงสว่างจากเทียนไขหนึ่งเล่มอาจจะดูน้อยนิด แต่หากเรารวมพลังจุดเทียนไขนับพัน แสงสว่างนั้นย่อมสว่างไสวมองเห็นทางได้ชัดเจน
อย่ามัวแต่ไขว่คว้าหาผลประโยชน์ส่วนตนจนลืมคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม เพราะหากสังคมเสื่อมโทรม ผลประโยชน์ส่วนตนที่เรามุ่งหวังไว้ย่อมสูญสิ้นไปในที่สุด น้ำหนึ่งหยดรวมกันเป็นสายน้ำ สายน้ำรวมกันเป็นมหาสมุทร เช่นเดียวกับคนเรารวมกันเป็นสังคม สังคมที่ดีคนในสังคมต้องเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม
อย่ากลัวที่จะเสียสละเพราะสิ่งที่ได้กลับมานั้นยิ่งใหญ่กว่า
ร่วมมือร่วมใจร่วมสร้างสังคมที่ดี
การแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสิ่งสำคัญช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเจริญก้าวหน้า เราทุกคนควรมีจิตสำนึกและรับผิดชอบต่อสังคม รู้จักเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมช่วยเหลือผู้อื่นและทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่สังคมที่ดีงามและความสุขที่แท้จริง